คุยโขมงบ่ายสามโมง
เรื่องหนึ่งที่ร้องมาสดๆร้อนๆหมาดๆเลยก็คือนักร้องท่านนี้ค่ะคุณสนธิยาสวัสดีเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่แล้วไปยื่นหนังสืออีกแล้วไปยื่นหนังสือถึงกกต.พิจารณาหน่อยให้สอบข้อเท็จจริงค่ะในกรณีของเมื่อวันที่
เออ ๆครับ อ้อ อ้อ เออครับ
สิบสาม สิบสี่ ธันวานี้เองที่ผ่านมานะคะคุณทักษิณไปเหมือนเป็นวิทยากรที่หัวหินน่ะประชุมกันที่หัวหินใช่แล้วสัมมนาครั้งนี้เป็นการสัมมนาเรื่องการเมืองพอพูดเรื่องการเมืองก็ใช้กองทุนเพื่อการพัฒนาการเมืองในทางที่ถูกต้องหรือไม่เพราะว่ามันต้องมีเงินอยู่อ้าวเรื่องนี้ก็ต้องไปถามค่ะว่ากกต.ว่ายังไงเพราะว่านักร้องร้องมาอีกแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งแล้วค่ะ
อา อ๋อครับสัมมนาพรรคอื ม อา อืม ครับ เออ ๆ อ๋อครับ อืมครับ
ท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าคุณอิทธิพรบุญประคองท่านก็บอกว่าก็มีเรื่องมาอยู่ตลอดตลอดแหละ
อื
ตอนนี้ก็พยายามที่จะไปพูดคุยอยู่เพราะว่าเรื่องนี้มันก็มีระบบของมันอยู่
ม เออครับ อา
คือพอมีใครร้องมาเนี่ยค่ะทางกกต.ก็จะแจ้งว่ารับทราบแล้วนะและถ้าใครจะแจ้งกิจกรรมทางการเมืองว่าจะจัดเมื่อไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่กกต.
อื มครับ อา
จะส่งคนไปตรวจสอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีการรายงานมาตามระบบอยู่แล้ว
เออครับ อื
คนที่ไปร่วมสังเกตการณ์เขาก็ทำรายงานไว้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่ออ้าวหมดไปส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็มีค่ะเรื่องนี้เรื่องใหญ่คุณสวิทย์
ม อา อื มครับ อ้อ คือ
ครอบงำหรือครอบครองที่ถามถามกันอยู่นะคะซึ่งอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรได้มีการแสดงความเหมือนว่าครอบงำหรือว่าครอบครองรัฐบาลชุดนี้ในฐานะเป็นพ่อเป็นที่ปรึกษาหรือว่ามีบทบาทสำคัญเรื่องนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณแพทองธารชินวัตรค่ะในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีว่าเรื่องนี้จะเอายังไงกันต่อนะคะ
อ้อ ๆ อืมครับ อาๆ อื มครับ อา อื ม ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกส่งไปที่เลขาธิการกกต.
อา ๆ
แล้วนะคะทางด้านคุณทักษิณชินวัตรเองอาจจะต้องไปชี้แจงอะไรหรือไม่ค่ะเรื่องนี้ทางด้านกกต.เองก็บอกว่าเดี๋ยวคงจะเรียกมาให้ข้อมูลต่อคุณสุวิทย์ว่ายังไงเนี่ยมันหลายเรื่องด้วยกันนะ
อื มครับ อา อ๋อ อ๋อครับอ้าว นะ ว่ายังไงล่ะครับ เรียกมาให้ข้อมูลต่อนะครับ ก็ต้องดูทั้งข้อมูลนะครับ ก็คือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อืม
รวมทั้งนะครับว่าตัวทางเจ้าหน้าที่ กกต. ที่ไปแอบรับฟังอยู่สังเกตการณ์นะครับ
สังเกตการณ์
ก็คือว่าให้ข้อมูลได้ แล้วก็นักกฎหมายดูครับ ก็คือต่อเป็นเรื่องยาวอีกแล้วคุณเดชานี่นะ
ใช่ร้องมาทีก็ดูกันทีนะ
เออโอ้
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย